วันนี้พี่อ้อมมีแบบว่าวเก๋ๆมาสอนพับแบบง่ายๆเลยนะคะ เพียงกระดาษแผ่นเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับกันเลยนี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมกระดาษ A สี่ สีมาแบบนี้เลย แล้วพับส่วนมุมลงมาแบบนี้เลยนะคะ ให้ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการตัดส่วนที่เกินออกไปเลยค่ะ ส่วนสีของกระดาษนะคะ น้องๆก็สามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บส่วนนี้ไว้เพื่อทำหางนะคะ เราก็จะกางส่วนนี้ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ แล้วพับส่วนปลายแหลมๆนะคะ มาให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลาง แล้วก็ทำการรีดได้เลย นี่นะคะ กางขึ้นแล้วพับลงมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดสามเส้นแบบนี้นะคะ แล้วพับลงมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ แล้วพับลงมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการค่อยๆม้วนลงมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ค่อยๆพับมาเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะพับเหมือนพับผ้าพันคอลูกเสือเลยค่ะ แบบนี้เลย พับลงมาจนถึงเส้นแบ่งครึ่งกลางตรงกลางเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการพับแล้วก็ค่อยๆรีดลงมาแบบนี้เลย ว่าวตัวนี้นะคะลอยดีมากเลยนะคะ แล้วก็รูปทรงก็แปลกๆมากเลยนะคะนี่ค่ะ แต่ว่าลอยดีมากเลย ในช่วงหน้าหนาวลมแรงแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับการทำว่าววิ่งเล่นนะคะ นี่ค่ะ ช่วงว่างๆน้องๆก็สามารถทำเล่นได้นะคะ เมื่อพับมาถึงเส้นแบ่งครึ่งกลางแล้วนะคะ เราก็พับลงมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะได้กับรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการต่อปลายทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะคะ โดยการพับโค้งมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วต่อส่วนปลายเข้าด้วยกันแบบนี้เลยพี่อ้อมก็จะใช้แม็กเย็บเลยนะคะ น้องๆหรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นกาวหรือว่าเทปใสพันก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการจัดทรงให้เป็นทรงกลมแบบนี้เลย นี่ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวว่าวแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำหางนะคะ โดยใช้กระดาษส่วนที่เหลือค่ะ ทำการพับครึ่งแบบนี้เลย แล้วก็ทำการตัดให้เป็นเส้นนะคะ โดยที่เราจะตัดฝั่งที่เปิดไม่ได้นะคะ คือส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดเป็นเส้นให้มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรค่ะ โดยเราจะตัดไม่ให้ขาดนะคะ เราจะเหลือส่วนปลายไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ทำการตัดเป็นเส้นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ ส่วนหางนะคะ น้องๆสามารถใช้กระดาษคนละสีก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการฉีกแบบนี้เลย นี่นะคะ ดึงสลับด้านบนด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะเว้นช่องด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระดาษก็จะต่อกันเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กับเส้นยาวๆแบบนี้เลยเพื่อทำหางนะคะ เราก็นำมาติดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะพี่อ้อมก็จะใช้แม็กเย็บเหมือนเดิมเลยนะคะ เย็บสักสองครั้งค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้หางหลุดนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นกาวติดหรือว่าเทปใสติดก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเชือกหรือว่าด้ายก็ได้นะคะ มาทำการมัดตรงรอยต่อตรงนี้เลย ซึ่งว่าวตัวนี้นะคะ เราจะไม่ต้องตั้งเขาว่าวนะคะ เพียงแค่มัดจุดนี้นะคะ ก็สามารถวิ่งได้เลยค่ะ และว่าวตัวนี้นะคะ ก็จะล่อนดีมากเลยนะคะ ซึ่งในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ลมค่อนข้างจะแรงค่ะ ก็เหมาะสำหรับการทำว่าวเล่นนะคะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ว่าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ